สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำหูฟังแมวนะคะทุกคนแบบว่าน่ารักมากๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน เพียงแค่เราใช้2อย่างแล้วก็เอามาประกอบติดกันก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าหูฟังแมวจะทำง่ายแค่ไหน เดี๋ยวเราอย่างแรกให้เราหาบ้านที่เปลี่ยนชุดได้นะคะ เข้าไปเลยเห็นไหมวงสีชมพู หลังจากนั้นพอเราเข้าไปปุ๊บ ให้เรากดมาที่คำว่า mask ข้างล่างนะคะ อันที่2เลย พอเรากดเข้าไปเสร็จนะคะ ให้เรากดไปที่ตัว FOX นะคะ ตรงนี้เลย ก็จะได้เป็นหน้ากากสุนัขจิ้งจอกแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะ ให้เรากดไปที่หมวกนะคะ มันจะเป็นอันที่4ข้างล่าง แล้วก็กดมาที่อันนี้นะคะทุกคน มันก็จะได้เป็นหูฟังแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ได้เสร็จนะ ก็คือ2อย่างเนี่ยแหละเสร็จแล้ว แต่แค่เราจะเอามาประกอบติดกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะประกอบติดกันยังไง คืออย่างแรกนะ ก็แบบให้เราเนี่ยเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้ากากกับ ไอหน้ากากเนี่ยกับหน้ากากสุนัขจิ้งจอกแล้วก็หูฟังมาติดกันนะคะทุกคน แต่อย่างแรกเนี่ยให้เราเปลี่ยนสีของหูฟังนะคะ แต่ตอนนี้เราเริ่มกดมั่วแล้ว คือเราจะเอาสีหูฟังเนี่ยให้เป็นสีขาว แบบนี้เลย เราก็ทำการเปลี่ยนสีหูฟังได้แล้วนะคะ คือทุกคนจะเอาสีอะไรก็ได้เลย แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้เหมาะกันจริงๆเนี่ย เราว่าแนะนำเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะเข้ากับหน้ากากสุนัขจิ้งจอกนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนสีเสร็จ ให้เรากดไปที่คำว่า mask แล้วก็ทำการขยับหน้ากากนะคะ ให้มันแบบเป็นไปติดกับ หูฟังนะคะ ทุกคนจะได้เป็นแบบ ให้ได้เหมือนแบบหูฟังแมวนะคะ ให้ได้มากที่สุดเลย แบบนี้นะคะทุกคน พอเราได้เสร็จนะคะ ก็ เดี๋ยวเราประกอบกันเนาะ ให้แบบให้มันได้แล้วก็เนียนมากที่สุดนะคะ แป๊บนึงมันต้องใช้เวลาหน่อยๆ บางคนก็ทำแป๊บเดียวเสร็จนะ มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเองนะคะทุกคน คือเราอยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนสี เราอยากเปลี่ยนสีหูแบบหูสุนัขจิ้งจอกมากๆเลย เอาจริงๆไหมคือในคลิปแบบมันบอกว่า สอนทำหูฟังแมว แต่คือเรามาทำจริงๆอ่ะ มันเป็นหูฟังสุนัขจิ้งจอกมากกว่าไหม เพราะว่าเราเอาสุนัขจิ้งจอกมาทำเป็นแมว แต่ก็มีความเหมือนแมวอยู่นะนิดนึง น่ารักดี เดี๋ยวเราไปหามุมก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมา ไอ้นี่กันเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวขยายก่อน ทุกคนเราจะให้แบบซูมให้ดูนะว่า มันสามารถทำเป็นสีอื่นได้ไหม หรือทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน คือเดี๋ยวอย่างแรกนะ เหมือนว่าหูฟังเนี่ย แต่คือเราไม่แน่ใจนะว่าตรงอะไรนะ หูไอตรงแบบ สุนัขจิ้งจอกอะมันจะเปลี่ยนสีได้ไหมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนสีได้แน่นอนอะคือหูฟังอย่างเดียวนะทุกคน เดี๋ยวลองดูหน่อยเดี๋ยวเราลองดูก่อนเนาะเผื่อ มันอาจจะเปลี่ยนสีได้ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเปลี่ยนสีได้ไหมสำหรับ หูฟังแมวนะ ไอตรงที่เป็นแมวนะคะทุกคน ก็คือสรุปแล้วก็ไม่ได้นะคะ เปลี่ยนได้แค่หูฟังเท่านั้นนะทุกคน แต่ก็อย่างน้อยก็ได้อยู่นะ ก็แบบ อย่างน้อยก็คือมาประกอบกันนะก็สวยอยู่นะคะทุกคน สวยอยู่คืออะไร สวยอยู่คือ แบบ feel แบบได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะ เห็นไหมก็มีการยิ้มแย้มหน่อยนะคะ ทุกคนแบบแต่งหน้าตานะคะ ทุกคน ทำท่าทางหน่อยๆนะคะ คือ ก็แบบทำท่าอะไรก็ได้แล้วแต่ คือเราพูดงงไหม คือถ้าทำท่าประกอบด้วยเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ คือแบบ feel แบบว่านักร้องแบบคน cast เกมอะเนาะแบบเวลามีการ cast เกมเนี่ยเขาก็จะใส่แบบหูฟังน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ คือดีเลยอะถ้าเป็นแบบหูฟังแบบ นัก cast เกมอะเนาะ ไม่ก็แบบนักร้องอะไรอย่างนี้ เพื่อตกแต่งความน่ารักบนหูฟังจากหูฟังธรรมดานะคะ ทุกคนกลายเป็นหูฟังน่ารักน่ารักได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้สอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ